เอาเรื่องโค้ชหน่อยโค้ชไปทำทีมชาติหญิงเข้าไปทำได้ไงครับ
ก็
ผู้ช่วย
จริงๆแล้ว
อืม
จริงๆแล้วผมเป็นผู้ช่วย ทีมชาติหญิงนี่ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ผมทำ ทีมชาติ ชายU16 ตั้งแต่โค้ชดัตนะครับโค้ชดัตธงชัย นะครับที่โค้ชของแพร่ทำ
อ่า
U16 ตอนมาเลเซียแล้วเป็นทีมงานสตาฟโค้ชของผมทั้งหมดอ่ะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโค้ชดัตที่ไม่ได้แบบเรายังเป็นประจำกับของสมาคมอยู่เงี้ย
อ่าอ่า
น้องๆเขาก็ได้เบนมา
ครับ
ทำฟุตบอลหญิง น้องเขาก็
อืม
เล็งเห็นความสามารถเราก็อยากให้เราไปช่วย training ฟุตบอล ในระดับฟุตบอลหญิงหน่อยอยากจะอัปเกรดขึ้นมาซึ่ง
อืม
ผมจะถนัดเรื่องประมาณพูดมากๆอ่ะ สอนฟุตบอลอาชีพแต่พูดมากๆอ่ะเพราะว่ามันติดนิสัยมาจากว่าสอนเด็กไง
อืม อืม
มันต้องกำหนดแต่ละทุกอย่างทั้งกำหนด body ต้อง
<chuckles> เออเออเออ
เฮ้ยมึงต้องจับบอลต้อง
อืม
turn ขึ้นอย่างนี้ดิแต่ถ้าเกิดเป็นบอลระดับอาชีพบางคนเขาอาจจะไม่พูดเลยไงเขาบอกเฮ้ยพี่ต้องการฟุตบอลไปตรงนี้เลยอย่างเงี้ยเขาอาจจะพูดอย่างนั้นไปแต่ของผมนี่มันเป็นเรื่องของรายละเอียดการสอนใช่ครับเราก็ใส่
อืม อ๋อ มีรายละเอียด เออมีรายละเอียดมีเทคนิค
ครับแล้วก็ผมก็เข้ามาช่วยพี่ก้างนะครับพี่ก้างณัฐพลแก่นสนเนี่ยตั้งแต่ก่อนเอเชียนเกมแล้วนะครับตั้งแต่พี่เขาอบรม
อืม ครับ
pro license ครั้งแรกแล้วนะครับ
อืมอืมก็อยู่
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกตั้งแต่
กับทีมมายาวแล้วอืม
ครับ ใช่หลังจากซีเกมที่ผ่านมานู่นน่ะกลายเป็นว่าผมมารับทราบรู้เรื่องฟุตบอลหญิงเพราะว่าประชุมกันทุกวันอ่ะ ประชุมกันทุกวันซึมซับฟุตบอลหญิงอ่ะมีเกม
อืม
scout มาให้นั่งดูว่าเราไปเจอกับ ไต้หวัน ไปเจอกับใครบ้างในเอเชียนเกมอะไรเงี้ยมันก็มีอย่างอะไรบ้างเงี้ยครับสำหรับฟุตบอลหญิงแล้วก็เปิดโลกทัศน์มาเหมือนกันนะบางทีก็ทำทีมอยู่ดีๆบางคนเป็นประจำเดือนเงี้ย
อืม อืมอืมอืม <chuckles> เออเออ
<chuckles>
เออจริงจริงจริง แล้วเล่นได้ไหมมีประจำเดือนเล่นได้ไหม
นี่ มันเป็นเรื่องของความ บางคนก็ไม่ได้แล้วก่อนหน้าเนี้พี่ผมก็ไปช่วย
หงุดหงิดไหม เออ
ก็มีครับผมก็ไปช่วยโค้ชอาร์ตทำ AFF U19 ที่อินโดนีเซียที่ได้แชมป์มาครับ U19
อ่าอ่า
ที่ผ่านมา
อ่า
ก่อนที่จะมาช่วยซีเกมมาช่วยไอเอเชียนเกมชุดใหญ่นะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
เออเอออันนี้ไม่เคยรู้เหมือนกันนะ
ก็
<chuckles> มีประจำเดือนแล้ว
<chuckles> ก็มี
แล้วยังไงหงุดหงิดไปเตะคู่แข่งอะไรเนี่ย
ครับ
<chuckles>
ครับ บางทีไปอยู่กับพวกเด็กๆพวกผู้หญิงเขาก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งอะครับประมาณว่าเขาจะมีความ
อ่ะ ครับ
บางทีผมนี่นะเป็นคนแบบ ดุอะเวลาซ้อมเด็กอะ
อ่า
ผมก็จะเฮ้ยมึงเล่นอะไรวะอย่างเงี้ย <chuckles>
อ่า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 
ใส่ผู้หญิงอะ
อ่าอ่า
โอ้โหผมก็เลย บางทีก็ตกใจคนสตาฟข้างๆผมก็บางคนก็ตกใจเหมือนกัน
ผู้หญิง <laughs> <chuckles> เออเออ
แต่ผมก็ ตอนในที่ประชุมตอนที่เราคุยกันผมก็บอกว่าเออพี่ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าตัวพี่เป็นแบบนี้แต่ว่านอกสนามเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้มันก็กลายเป็นว่าเด็กก็อาจจะแบบอาจจะชอบเราบ้างบางคนอาจจะไม่ชอบก็เรื่องของมันเลยแต่ว่างานมันประสบความสำเร็จก็คือจบอะสำหรับผม
อืมอืม อืม ครับ อืมอืม
แต่หลายๆคนก็ค่อนข้างจะ happy เรื่องพวกนี้เพราะเราค่อนข้างจะเป็นกันเองกับน้องๆเงี้ยครับประมาณเนี้ย
ครับ ถามถึงเด็กๆทีมชาติหญิงหน่อย
ครับ
basic อะไรเนี่ยเริ่มพัฒนากันมาแบบ ใช้ได้แล้ว เป็นยังไงบ้างกับการพัฒนาจากเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าผู้หญิงไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ ครับ
เด็กๆจะกล้ามเนื้อน้อยไปหน่อยเพราะแมตช์น้อยการ training น้อยบอลอาชีพยังไม่มีปัจจุบันนี้เป็นไงบ้าง
เออผมมองว่าลีก ในประเทศไทยเนี่ยคือมันก็จะมีแข็งแค่3-4ทีมแค่นั้นแหละครับเอาเป็นหลักเลย
อ่าถูก
แล้วก็มีผู้ที่พัฒนาจริงๆก็ไม่กี่ทีมและทีมที่ได้แชมป์ก็มีไม่กี่ทีมฉะนั้นผมก็เลยมองว่า
ใช่ ใช่
ความต่อเนื่องของฟุตบอลหญิงอ่ะมันค่อนข้างจะน้อยครับตอนที่ผมเอาเด็กมาเนี่ยบางทีอะผมยังเผลอเลยนะ
อืม
ผมเดินไปผมไปจับ
อืม อืม
ไอ้หน้าขาผู้หญิงเขาอะผมตกใจเฮ้ย
อ่าอ่า
เฮ้ยเป็นผู้หญิงนี่หว่าอะไรเงี้ย
<laughs> เออเออ <laughs>
แต่
ครับ
แต่หลังๆมาเนี่ยน้องๆพวกนั้นมันสนิทกับผมแล้วมันเริ่มอ๋อโค้ชมาจับเพราะว่ารู้ว่ากล้ามขาของเรามันไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็จะมาคุยกับทาง
อืม
พี่ก้างหรือว่าสตาฟโค้ชว่าเออพี่ตอนนี้เด็กของเราอ่ะตรงนี้มันไม่ค่อยแน่นแล้วนะเพราะว่าหลายๆคนนะตอนที่เราเดินเช็คดูอะมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันค่อนข้างที่จะย้วยดังนั้นเราต้องอัดโปรแกรมนี้โปรแกรมนี้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ฟิตเนส อืม อ่าอ่า ครับ
ใช่ใช่ครับ
เราจะรู้เลยว่าเขากล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงยังต้องเพิ่ม
ใช่ครับ
อืมต้องเพิ่มอะไรยังไงถูกไหม
ใช่ครับแล้วบางทีแบบ เราจะไปวางแท็กติกเขาก่อน แล้วทีนี้ปุ๊บเราจะจับเขาเข้ามามันไม่เหมือนผู้ชายครับผู้หญิงอ่ะการสร้างกล้ามเนื้อมันช้ากว่าผู้ชายครับ
อืม
ความแข็งแรงมันก็เหมือนกับจังหวะที่จะทำให้เขาแข็งแรงเลยเหมือนโบกปูนอ่ะพี่ผู้หญิงเนี่ย
อืม อืม
อาจจะแห้งอยู่ประมาณสัก3 วันแต่ผู้ชายอ่ะวันหนึ่งก็แห้งอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะในความแข็งแรง
อืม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 ครับ
มันก็ใช้เวลาครับแล้วทีนี้กลายเป็นว่าฟุตบอลหญิงเรามันกลายเป็นว่าบางคนก็มีสโมสรเล่นบางคนก็ไม่มีบางคนก็เป็นครูบางคนก็ทำงานนะครับ
อืม
มันก็เอ้ยก็
ดูผมดูไต้หวันน่ะรู้สึกว่าไต้หวันเขามีลีกถูกไหมมีลีกที่โอเค
ถูกครับ
เขาลงทุนเรื่องนี้ถูกไหมว่าเขามีลีก
ถูก
ชัดเจน คนไทยก็ยังไปเล่นอันนั้นความแข็งแรงเขาเห็นได้ชัด
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อย่างแบ็กซ้ายไอตัวล่าสุดเนี่ย ทั้งแบ็กซ้ายทั้งเด็กทั้งอะไรที่เขาวิ่งอ่ะ
อืมอืม
เหมือนดูแข็งแรงดูฟิตดูไม่หมด
อืม จริงๆโค้ชคนนี้ก็มาจากฟุตบอลชายนะหลังๆมานี่เขาเอาฟุตบอลชายมาใส่ฟุตบอลหญิงค่อนข้างจะเยอะนะครับ
เกี่ยวกันไหม อืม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 
เพราะว่าโค้ชคนปัจจุบันเนี่ยเขาก็เคยทำทีมคิดฉีอ่ะที่เจอกับเชียงรายยูไนเต็ดตอนที่
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
บุรีรัมย์เป็นเจ้าภาพอ่ะครับ อ่าครับ
อ๋อ
ใช่
ครับ
ผมเจอกับแกอยู่ก็เดินไป shake hand แกอยู่ก็ยิ้มยิ้มใส่กันอยู่ฮะ
<chuckles>
แก
อ่ะ
ก็ตกใจอยู่อ้าวนี่มาอยู่นี่แล้วนี่มาอยู่นั่น
เออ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 นะครับ
แต่แกก็
เราก็ต้อง
ทำดีครับแต่ว่า
อืมอืม
โชคดีที่ตัวหลักเขา
เชิญเชิญ
วันนั้นตัวหลักเขามาไม่เยอะนะพี่เด
เออเออเห็นมีแต่เด็กๆครับ
วันที่เรามาอุ่นเครื่อง ใช่ครับเขาตัวหลักเขานี่ปลดระวางนะครับเขาไม่เล่นแล้วเขาก็ไปทำงานเกี่ยวกับสมาคมฟุตบอลแทนแล้วครับ ตัวที่เราเจอที่เอเชียนเกมอะไรเงี้ยคือเรานั่งสเกลเข้ามาหมดอ่ะเรารู้เลยว่าใครเล่นยังไงเนี่ย
อืม
มันจะมีตัวหลักของเขาตอนนี้คือเขาจะเดินทางอุ่นเครื่องหูยเยอะมาก
อืม
ไปสารพัดสารเพหลายที่เลยครับก่อนที่เราจะมาหาเราแต่ของเราเนี่ย
อืม
แมตช์แรกของการอุ่นเครื่อง
ไม่มี <laughs> ถูก
<laughs> แล้วก็ มันก็ยากอยู่นะครับทำ
ก็ต้องรอกันไปอ่ะในฐานะที่เราไม่ได้มีลีกที่แข็งแกร่งเนาะ ทีมทำบอลก็เห็นเห็นกันอยู่
ใช่ครับ
มีไม่กี่ทีมที่จริงจัง
ใช่ ครับ
มันอยู่ที่สภาพนักกีฬาด้วยอันนี้เราต้องทำใจเรื่องฟุตบอลหญิงนะครับ